ก็คลิปวิดีโอนี้ผมทำมาเพื่อเอาไว้ดูเองนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจที่อยากดูด้วยกันก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ผมจะหามังงะหรือการ์ตูนใหม่ๆมาลงให้เรื่อยๆและอัปเดตตอนไปเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนท่านใดที่อยากจะโดเนทเป็นกำลังใจให้ผมก็ผมจะทิ้งเครดิตไว้ตรงนี้นะครับ งั้นไปรับชมกันเลยครับ
ข้าคิดว่าไพ่ตายของเจ้าคืออะไร กลายเป็นว่าเป็นเพียงการผลาญโลหิตเพื่อแลกกับพลังชั่วคราวสินะ <laughs> เพียงชั่วคราวเร็วอย่างไร ตอนนี้ข้าสามารถฆ่าเจ้าได้ในกระบวนท่าเดียวเอื้อมัดโลหิตล่ำให้สังหาร ลิงน้อยจงออกมา
โอหัง เจ้าหมาแก่กล้าดียังไง คิดร้ายกับเหนือหัว กินกระบองของลิงน้อยผู้นี้ไปเสีย เจี๊ยก
อะอะไร
เจี๊ยก
เจะจะเจ้า เจ้ามีสัตว์วิญญาณระดับสี่เป็นไปได้ยังไง สำหรับข้าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้
ใช่แล้วใช่แล้ว เหนือหัวผู้เป็นนาย เป็นดังภูเขาสูงที่ไม่มีใครหยั่งถึง เจี๊ยก
อ่ะอ่ะหากรู้แต่ก่อนหน้านี้ว่าเจ้าแข็งแกร่งข้าคงไม่ยุ่งกับเจ้าเลย เฮ้อเฮ้อโลกนี้ไม่มียารักษาอาการเสียใจหรอกนะ พูดมาสิ เจ้าต้องการตายแบบไหน ไม่ไม่ข้าไม่อยากตาย ตานหยุน ขอร้องละ ขอเพียงเจ้าปล่อยข้าไป ข้าจะให้เจ้าทุกอย่าง พ่อของข้าคือผู้เฒ่าสี่สาขาหลอมโอสถฝ่ายเซียน และปู่ของข้าก็เป็นหัวหน้าสาขาหลอมโอสถฝ่ายศักดิ์สิทธิ์ ปล่อยข้าไปเถอะ เจ้าต้องการอะไร ข้าสามารถให้เจ้าได้ทุกอย่างจริงๆ ได้โปรด ได้โปรด ผู้ใดที่บังอาจทำให้ข้าคนนี้ขุ่นเคือง มันต้องตาย และจะต้องตายอย่างทุกข์ทรมาน รับไปซะ จะจะจะเจ้า เจ้าจะทำอะไร เข้าไป ข้าจะปิดผนึกถ้ำ จะไม่มีผู้ใดเห็นเจ้าหรือได้ยินเสียงของเจ้า แม้ว่าเจ้าจะสื่อสารด้วยวิธีใดก็จะไร้ผล เจ้าจะต้องตายอยู่ที่นี่ด้วยความสิ้นหวังที่ไม่รู้จบ มไม่ ปล่อยข้าออกไป ปิดกั้นไม่สิ้นสุด ตันหยุน หากเจ้ามีความสามารถก็ฆ่าข้าซะ ผนึก จัดการลู่อู่เสร็จสิ้น ได้เวลากลับไปเตรียมตัวเดินทางสู่นิกายเซียนนิรันดร์แล้ว ด้วยวิธีนี้เมื่อลู่อู่เสียชีวิต ข้าจะอยู่ที่นิกายเซียนนิรันดร์ เพียงเท่านี้ก็ไม่มีใครสงสัยว่าเป็นข้าแล้ว สองวันต่อมาเขาเซียนปิงชิง การแข่งขันใหญ่สามนิกายจะเริ่มแล้ว ตั้งตารอเลย สาขาหลอมโอสถของเราจะชนะอีกสองนิกายได้หรือเปล่านะ เรามีสองศิษย์พี่ หลัวฟานและซงหงอยู่ ไม่น่าต้องถาม พี่ซงไม่เจอกันนาน ท่านยอดเยี่ยมขึ้นอีกแล้ว หลัวฟาน ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าปีกตัวนะ ก็เลยได้ข้อคิดบางอย่าง ซ่งหง ถ้างั้นท่านคงไม่ทราบในสาขาหลอมโอสถของเรา มีศิษย์ที่ขึ้นไปถึงชั้นที่เก้าของหอคอยมิติเวลาที่ดีที่สุด นอกจากนี้เขายังเอาชนะปางอั๋นได้อีกด้วย อ๋อ ว่าไงนะ มีเรื่องเช่นนี้เกิดขึ้นด้วยกันหรือ มีผู้ใดที่เก่งกาจถึงเพียงนั้น โน่นเป็นเขาตันหยุน หือ เขาเป็นเพียงขอบเขตจิตวิญญาณเท่านั้น วิญญาณกำเนิดขั้นที่แปดเป็นไปได้ยังไงกัน ท่านอย่าได้ดูถูกเพียงเพราะระดับของเขาต่ำ ชายคนนี้มีความสามารถเหนือระดับ เขาสามารถเอาชนะอูหยางเฉียนและเกาหวู่ซวงได้ตั้งแต่อยู่ระดับเจ็ด และสามารถเอาชนะปางอั๋นได้ตอนระดับแปด อืม ฮ่าฮ่ามีคนเช่นนี้อยู่ในสาขาหลอมโอสถของข้าด้วยหรือเนี่ย เยี่ยมเลย ข้าจะไปประลองกับเขา เออเออ เฮ้อ พี่ทรงใจร้อนเหลือเกินนะ เอาสิ ข้าจะไปด้วย ท่านทั้งสองจะได้ไม่รุนแรงกันมากนัก เออ ศิษย์พี่ตันด้วยความแข็งแกร่งของท่าน ท่านต้องเป็นศิษย์ ทางการได้อย่างแน่นอน แต่ช่างน่าเสียดาย ไม่เป็นไรหรอก ทองไม่ว่าอยู่ที่ใด ย่อมสามารถส่องประกายได้ทุกที่ พี่ชาย พี่ชายคือตันหยุนผู้มีชื่อเสียงโด่งดังคนนั้น ใช่หรือไม่ ข้าคือตันหยุน ไม่ทราบว่าทั้งสองท่านเป็นใคร ศิษย์ใหญ่แห่งผู้เฒ่าสอง หลัวฟาน ศิษย์ใหญ่แห่งผู้เฒ่าหก ซงหง พี่ตัน ศิษย์พี่ตัน ซงหง และลัวฟาน คือสองอันดับแรกของสาวกผู้แข็งแกร่งแห่งสาขาหลอมโอสถของเรา กลายเป็นว่าพี่ทรงกับพี่หลัว ไม่ทราบว่าทั้งสองท่านมีอะไรหรือ เฮ้อข้าต้องการประลองกับท่าน พี่ตันอย่าเข้าใจผิดล่ะ ซงหงคือศิษย์ ชายผู้แข็งแกร่งที่สุดในสาขาหลอมโอสถของเรา เขาได้ยินจากข้าว่าท่านสามารถเอาชนะปางอั๋นได้ ก็เลยต้องการ ชี้แนะท่าน แบบนี้นี่เอง เนื่องจากเป็นคำเชิญของพี่ซ่ง เช่นนั้นสหายตันจะไม่ปฏิเสธ พี่ซ่ง โปรดชี้แนะ ฮะ ซงหงกำลังจะประลองกับตันหยุน อ่าฮ่ามีอะไรสนุกสนุกมาให้ดูอีกแล้ว ตันหยุนชนะปางอั๋น เจ้าว่าจะชนะซงหงได้หรือไม่ ซงหงแข็งแกร่งกว่าปางอั๋นหลายขุม ตันหยุนไม่มีโอกาสหรอก หลังจากการปลีกตัวฝึก ซ่งหงก็แข็งแกร่งขึ้นมาก แม้ว่าตันหยุนจะแข็งแกร่งแต่อย่างไรก็มีช่องว่างของขอบเขตกับซ่งหงอยู่ เขาสามารถทนได้แค่ไหนกันนะ อ่าฮะ พี่ตัน ข้าจะเริ่มแล้วนะ หวังว่าท่านจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังล่ะ ฮ่าฮ่า ข้าหวังว่าพี่ซ่งจะไม่บาดเจ็บแล้วกัน ฮ่าฮ่าฮ่าข้าชอบเหลือเกิน คนบ้าๆเช่นนี้ รับไปเสีย หมัดแห่งข้า ไม่เลว ยา โอ้ยรุนแรงมาก รุนแรงมาก ความแข็งแกร่งของ ตันหยุนไม่ได้ด้อยไปกว่าศิษย์พี่ซ่งเลย แค่ <laughs> ผู้ชนะจะเป็นใครกันนะ อ่าฮ่าตะตะตะตันหยุนชนะ แม้ทั้งคู่ไม่ได้ทุ่มสุดตัวแต่ตันหยุนก็ยังชนะ พระเจ้า แม้แต่ซงหงยังไม่สามารถล้มตันหยุนได้เป็นไปได้ไงกันเนี่ย
หมัดของซ่งหงที่แท้ที่แม้แต่ข้ายังยากที่จะหยุดแต่ตันหยุนสามารถผลักซ่งหงถอยหลังได้ น่าทึ่งจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่าฮ่าสนุกโว้ยพี่ตันมาต่อยกันมาต่อกันเถอะครั้งนี้ข้าจะเอาจริงแล้ว
เข้ามาเลยพี่ซ่ง วันนี้จะเป็นวันที่ดีของเรา ซ่งหงคนนี้มีแววตาที่ใสซื่อไร้ซึ่งความชั่วร้าย เป็นเพียงคนที่บ้าการต่อสู้เท่านั้น นับว่าเป็นคนที่ไม่เลว <laughs>
พวกเจ้ามารวมหัวทำอะไรกันอยู่ตรงนี้ฮะ ถึงเวลาแล้วยังไม่ไปต่อแถวออกเดินทางกันอีก โอ้หัวหน้ามา หัวหน้ามาแล้ววิ่งเร็ว น่าเสียดายชะมัด ตันหยุนกับซ่งหงกำลังจะเอาจริงกันแล้ว ไม่น่าเลย
หืม เมื่อใดกันที่ข้าอนุญาตให้พวกเจ้าทั้งสองคนมาลองกันที่นี่ รีบไปได้แล้ว
ครับ
ตันหยุนเหนือกว่าซ่งหงเล็กน้อย ในการแข่งขันเก้าสาขาที่กำลังจะเริ่มขึ้นในไม่ช้า เขาจะต้องเฉิดฉายแน่นอน
ยอดเขายักษ์มังกรขด อืม นักพจน์มู่หลง นักพจน์ฝูฝ่า นักพจน์เฉียนคุน นั่นคงเป็นศิษย์จากอีกทั้งสามสาขา
ตันหยุน ตันหยุน ข้าอยู่นี่
ซือเหยา
หืม ตันหยุน ได้ยินมาว่าเขาเป็นคนรักของน้องจงอู่ แต่มีคุณสมบัติจิตวิญญาณที่ไร้ประโยชน์ ข้าอยากเห็นหน้าตาจริงๆว่าเป็นไง ถึงสามารถขโมยหัวใจของศิษย์น้องจงอู่ไปได้ไปหมดแบบนี้ อะ หือ เป็นเขา เขาเป็นสุดยอดอัจฉริยะที่ซื้อกระบี่ทั้งสิบเอ็ดเล่มที่หลอมโดยท่านอาจารย์ในวันนั้น ศิษย์น้องตันหยุนคือสุดยอดอัจฉริยะที่เรากำลังตามหาอยู่ใช่หรือไม่ คนที่ข้าฉายแผ่นหลังให้เจ้าดูในวันนั้นถูกต้องใช่ไหม เออเอออืม ข้าขอโทษศิษย์พี่ ข้ารู้ตั้งแต่เวลานั้นแล้ว แต่เพราะตันหยุนไม่ต้องการเปิดเผยตัวตนของเขา ข้าเลยเลือกไม่บอกท่าน ตันหยุนคงมีเหตุผลของเขา ศิษย์พี่ช่วยเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับได้หรือไม่ อ่ะ อ่ะ นี่มัน ซื่อเหยา นับจากนี้ห้ามติดต่อกับตันหยุนอีกเป็นอันขาด พวกเจ้าทั้งสองอยู่กันคนละโลกไม่เหมาะสมกัน อาจารย์ แต่ตันหยุนสุดยอดมากเลยนะคะ ก็แค่ศิษย์แรงงานที่ถือครองคุณสมบัติจิตวิญญาณที่ไร้ประโยชน์ น่าสุดยอดตรงไหน ผู้ชายเช่นนี้ข้าพบเจอมาเยอะแล้ว ไม่ได้เก่งหรือแกร่งอะไร แต่เรื่องล่อลวงสตรีเป็นเลิศ ซื่อเหยา เจ้ายังอ่อนต่อโลกนัก ระวังจะโดนมันล่อลวงเอาง่ายๆ ดูเหมือนว่าอาจารย์จะไม่ชอบตันหยุนเท่าไหร่ หากข้ารีบบอกตัวตนของตันหยุนกับอาจารย์ มันคงจะมีผลตรงข้าม ข้าควรจะเก็บไว้เป็นความลับก่อน
เจ้านิกายและหัวหน้าทั้งสี่แห่งฝ่ายเซียนมาแล้ว เจ้านิกาย ศักดิ์สิทธิ์ฮวงฟู่ตันไถ่ซวนจง คำนับเจ้านิกาย การแข่งขันใหญ่ทั้งสามนิกาย ในครั้งนี้ ศิษย์ทุกคน จงทำให้ดีที่สุด สำหรับผู้ที่นำเกียรติ มาสู่นิกายได้ เจ้านิกายคนนี้จะให้รางวัลใหญ่แก่เจ้า และเมื่อพวกเจ้าถึงนิกายเซียนนิรันดร์จงแสดงให้เห็นถึงใบหน้าของนิกายศักดิ์สิทธิ์ฮวงฟู่ ต้องไม่สร้างปัญหาและอย่าทำให้ ตัวเป็นเต่าที่หดอยู่ในกระดอง หากพวกเจ้าโดนยั่วยุพวกเจ้าจงโต้กลับอย่างสาสมเข้าใจหรือไม่ ศิษย์รับทราบ เยี่ยมออกเดินทางได้ หนึ่งเดือนต่อมา ประตูหุบเขา นิกายเซียนนิรันดร์ ในที่สุดก็มาถึงแล้ว นี่เหรอนิกายเซียนนิรันดร์ว้าวกระบี่ยักษ์ล่ะ พวกเราลงไปกัน ตำหนักเซียนวิญญาณเทวะเป็นอีก หนึ่งนิกายที่เข้าร่วมการแข่งขัน เจ้านิกายตันไทยเจ้านิกายของเรากำลังต้อนรับเจ้าสำนักจูเก๋อแห่งตำหนักเซียนวิญญาณเทวะจึงไม่สามารถมาพบปะท่านได้ด้วยตัวเอง แต่ท่านเจ้านิกายจัดเตรียมที่สำหรับท่านทั้งสองไว้แล้วโปรดตามข้ามา ขอบใจ แล้วสาวกของข้าล่ะ อีกสักครู่จะมีคนมารับสาวกของท่าน เจ้านิกายตันไทยไม่ต้องกังวล ตามข้ามาเถิด ตกลง หืม เออเออเออข้าไม่เคยพบเห็นกระบี่ใหญ่โตเช่นนี้มาก่อนเลย มันมาจากที่ใดกัน
เมื่อหลายหมื่นปีก่อนบรรพบุรุษของเจ้านิกายเซียนนิรันดร์พบกระบี่เล่มนี้ในดินแดนนิรันดร์ แต่แม้ว่าเขาจะตระหนักอยู่หลายพันปีก็ไม่สามารถควบคุมได้ ด้วยความสิ้นหวังและไม่มีทางเลือกเขาจึงใช้กระบี่เล่มนี้เป็นสมบัติของนิกาย และเพราะถูกพบในดินแดนนิรันดร์จึงเรียกว่ากระบี่เทวนิรันดร์
กระบี่เทวนิรันดร์ทำไมข้าถึงรู้สึกคุ้นเคยกันนะหืมอะอะอะเออนี่คือฮะ
เหนือหัว เป็นท่านใช่หรือไม่ ท่านมาที่นี่เพื่อตามหาหัวอู่ใช่ไหม
ฮะหัวอูปรากฏว่ากระบี่เล่มนี้เป็นเจ้า ดีใจเหลือเกินที่ได้พบเจ้าอีกครั้ง ย้อนกลับไปตอนนั้นข้าได้สำรวจอาณาจักรทั้ง สามพัน แห่ง เพื่อค้นหาวัสดุล้ำค่าหลอมรวมเข้ากับแก่นโลหิตของข้า เพื่อปรับแต่งกระบี่ศักดิ์สิทธิ์หงเหมิง ที่มาคุณสมบัติ สิบเอ็ด ประการ ซึ่งหวงฝู่ก็เป็นหนึ่งในนั้น
ฮือฮือฮือเหนือหัว หัวฟู่ หัวอู่ คิดถึงท่านเหลือเกิน หัวอู่นึกว่าจะไม่ได้เจอเหนือหัวแล้วซะอีก
หัวอู่ เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร แล้วอาวุธวิญญาณอื่นๆล่ะ
เหนือหัว หลังจากท่านเข้าสู่ห้วงแห่งการเกิดใหม่ ผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านก็นำข้าและคนอื่นๆออกจากอาณาจักรเบื้องบนและมายังหุบเขาธารสวรรค์ ในดินแดนนิรันดร์หรือสนามรบแห่งทวยเทพนั่นเองค่ะ
เข้าใจแล้ว ข้ากำลังจะไปดินแดนนิรันดร์ สนามรบแห่งทวยเทพอยู่พอดี หัวอู่ เจ้ารออยู่ที่นี่ก่อนนะ ข้าออกจากนิกายเซียนนิรันดร์เมื่อใด ข้าจะเอาเจ้าไปด้วย ข้าจะไปสำรวจดินแดนนิรันดร์ดูก่อนว่ายังมีร่องรอยของคนอื่นอยู่หรือเปล่า
เจ้าค่ะเหนือหัว หัวอู่เข้าใจแล้ว หัวอู่จะส่งท่านออกไปก่อนนะคะ
อืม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  ประตูนิกายเสียนิรันดร์ เฮ้ย ไอ้เจ้าสวะสามตัวตรงนั้น ออกมาให้ห่างจากสมบัติของนิกายเซียนนิรันดร์ของเราซะ ทั่วป่าจ้านเทียน เออ แกว่าใครสวะฮะ อยากตายใช่ไหม เราเพียงต้องการดูชมกระบี่เทวานิรันดร์เท่านั้น แต่ท่านมาดูถูกเราเช่นนี้ มันถูกต้องแน่หรือ เนื่องจากกระบี่เล่มนี้ถูกวางไว้ที่นี่เป็นเรื่องปกติที่ผู้คนจะต้องมองเห็น ฉะนั้นเจ้าไม่มีสิทธิ์ตำหนิเรา เฮ้อ สมบัติของนิกายเซียนนิรันดร์ของของข้าสามารถดูชมได้ แต่ก็ขึ้นอยู่ด้วยว่าคนคนนั้นเป็นใคร พวกเจ้านิกายศักดิ์สิทธิ์หวงฟู่ไม่คู่ควร พ่องอ่ะ พูดเชียอะไร มึงต้องการกวนตีนนิกายศักดิ์สิทธิ์หวงฟู่ของกูหรือ ขอโทษมาซะ ไม่งั้น อย่าหาว่าพวกกูหยาบคายนะเว้ย บางบางคำก็อาจจะออกอากาศไม่ได้นะครับ ต้องเข้าใจด้วย เดี๋ยวบิน เออ ต้องการให้ข้าขอโทษ นิกายศักดิ์สิทธิ์หวงฟู่ก็แค่สวะเท่านั้น ข้า จากที่ข้าดูแล้วพวกเจ้าเทียบกับศิษย์แรงงานระดับต่ำสุดของนิกายเซียนนิรันดร์ของพวกเราไม่ได้ด้วยซ้ำ เฮ้การแข่งขันใหญ่สามนิกายกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ข้าใช้โอกาสนี้ทดสอบความแข็งแกร่งของพวกเขา <laughs> ศิษย์พี่ทัวป๋าผู้ถูกต้องเลย จากที่ข้าดูไม่น่าเรียกว่านิกายศักดิ์สิทธิ์หวงฟู่ น่าเรียกว่านิกายสวะหวงฟู่ซะมากกว่า <laughs> ใช่เลยใช่เลย สวะเช่นนั้นมีชื่อเสียงเทียบเท่านิกายเซียนนิรันดร์ของเราได้ยังไงกันเนี่ย พวกสุนัขเอ้ย มีความสามารถก็มาสู้กับข้าซะ อย่าดี อย่าดีแต่เฮา ได้ในเมื่อเจ้าขอ สำหรับคนเช่นเจ้า ข้าใช้แค่มือข้างเดียว ก็เป็นพอ อ่า สอนบทเรียนให้สารเลวนั่น ที่ดูถูกนิกายศักดิ์สิทธิ์หวงฟู่ของเรา ให้สะสมไปเลย สิวิทรงแสดงให้เจ้าโง่นั่นเห็นเลยว่านิกายศักดิ์สิทธิ์หวงฟู่ของเราแข็งแกร่งเพียงใด โดยมือข้างเดียว เฮ้อสิวิทรง ทุบตีให้มันร้องขอความเมตตาเลย เฮ้ย ทรงหง เขาหุนหันเกินไป เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายจงใจยั่วยุเพื่อให้เราลงมือก่อน ในเมื่อถูกยั่วยุ ก็ควรตอบโต้เช่นนี้แหละ มิเช่นนั้นเราถูกมองว่าขี้ขลาดได้ การที่ ทั่วป๋าจ้านเทียน กล้าออกหน้ายั่วยุเช่นนี้ เขาจะต้องแข็งแกร่งพอตัวแน่นอน ไม่แน่ใจเลย ว่าพี่ซ่งจะนำเกียรติกลับคืนมาให้นิกายศักดิ์สิทธิ์หวงฟู่ของเราได้หรือไม่ ไอ้เวร แกต้องชดใช้ที่มาโอหังต่อหน้าข้า หมัด กระเทาะสวรรค์ ไม่มีทาง เป็นไปได้ฮ่า ฝ่ามือเทวะนิรันดร์ เอื้อ อา อะไรกัน สิบิซ่งพ่ายแพ้ราบคาบ ชายคนนี้แข็งแกร่งขนาดนั้นเลยหรือ พวกเราสาวกแห่งนิกายศักดิ์สิทธิ์หวงฟู่ด้อยกว่านิกายศักดิ์สิทธิ์ เซียนนิรันดร์จริงๆหรอ ขนาดศิษย์พี่ทัวป๋าใช้มือข้างเดียวยังต้านไม่ได้ สาวกนิกายศักดิ์สิทธิ์หวงฟู่กระจอกจริง กระจอกแค่นี้ยังมีหน้ามาเข้าร่วมการแข่งขันใหญ่สามนิกายอีก กลับบ้านไปนอนเถอะไป <laughs> ดูแววตาที่สิ้นหวังของพวกเขาสิ น่าสมเพชจริงๆ <laughs> ตอนนี้ถึงคราวข้า เปิดการโจมตีข้าบ้างแล้ว ข้าจะทำลายเจ้าเด็กนี่ทิ้งซะ เพราะอย่างไรเขาก็เป็นฝ่ายเริ่มก่อน ข้าไม่จำเป็นต้องกลัวบทลงโทษอะไรทั้งนั้น <laughs> แย่แล้ว อันตราย พี่ส่ง ออกมาเร็ว ฮะ สายไปแล้ว จงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างคนไร้ค่าไปเสีย จบแล้ว ข้าผิดเองที่หุนหัน หยุดซะ เชี่ยเอ้ยส่งพลังกันไปแล้ว ตันหยุนหยุดการโจมตีของทัวป่าจันเทียน เขาหยุดไว้ได้ อืมอืม อะ ตันหยุน ขอบคุณมาก บัดซบเจ้าเด็กนี่เป็นใครกัน เหตุใดมันถึงแข็งแกร่งถึงเพียงนี้กันได้ เฮ้อมือแตก น่าขำสิ้นดีจริงๆ กระจอกและบอกเก่งสินะ